ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาปัว เป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐสังกัดกระทรวงการคลังดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ที่ว่า ตั้งอยู่ที่ 27 หมู่ที่ 5 ตำบลวรนคร อำเภอปัว จังหวัดน่าน ปัจจุบันบริหารงานโดย นายกิติพงษ์จันตะ ผู้จัดการสาขาปัว มีพนักงานและผู้ช่วยพนักงานทั้งหมด 27 คน แบ่งตามกลุ่มงานประกอบด้วยงานพัฒนาธุรกิจ งานการเงินการธนาคาร และงานบริหารทั่วไป โดยสาขาปัว มีเขตรับผิดชอบการดำเนินงานดังนี้ 1. สาขาปัว มี 12 ตำบล 105 หมู่บ้าน 2. สาขาย่อยบ่อเกลือ มี 4 ตำบล 39 หมู่บ้าน ธกส สาขาปัว ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของเทศบาลตำบลวรนคร สามารถค้นหาตำแหน่งได้ผ่าน Google Map สำนักงานเป็นสำนักงานของธนาคาร ข้างหน้ามีป้ายสัญลักษณ์ ตราธนาคาร ตั้งอยู่สูงประมาณ 20-30 เมตร สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ภายนอกอาคารมีการจัดสรรพื้นที่ด้านหน้าและด้านข้าง เป็นที่จอดรถยนต์และรถจักรยานยนต์และมีช่องจอดพิเศษสำหรับผู้พิการ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้มาใช้บริการ การให้บริการด้านการเงินการธนาคาร เปิดให้บริการอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ 8:30 น.จนถึง 15:30 น.โดยไม่หยุดพักเที่ยง มีป้าย สัญลักษณ์บอกทิศทางในการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างชัดเจน มีการออกแบบสถานที่ที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ เช่น มีทางลาดสำหรับรถเข็น ราวกันตก ประตูสำหรับคนพิการ มีช่องบริการพิเศษและที่นั่งสำหรับผู้พิการ พื้นที่ภายในอาคารกว้างขวาง โปร่งโล่งไม่แออัด และมีที่นั่งเพียงพอต่อผู้มารับบริการ มีการติดตั้งระบบไฟฟ้าส่องสว่างที่เพียงพอ มีการจัดวางเอกสารที่เรียบร้อย และง่ายต่อการใช้งาน มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น น้ำดื่มฟรี Wi-Fi ฟรี แว่นสายตาฟรี เป็นต้น มีห้องน้ำที่สะอาดแยกชายหญิง มีห้องน้ำสำหรับผู้พิการและสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น ราวจับ สัญญาณกริ่ง เพื่อขอความช่วยเหลือ มีการติดป้ายแสดงลำดับขั้นตอนการให้บริการ และมาตรฐานการให้บริการเพื่อให้ลูกค้าได้ทราบ มีจุดแรกรับ เพื่อคัดกรองลูกค้าในการให้คำแนะนำหรือปรึกษาก่อนเข้ารับบริการ มีแผนการบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการกรณีเกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ BCP ธกส สาขาปัว กำหนดให้พื้นที่ในอาคารและนอกอาคารเป็นเขตปลอดบุหรี่ทั้งหมด การบริการตามภารกิจหลักของธกส สาขาปัว งานบริการทางการเงิน มีการให้บริการทางเคาน์เตอร์เป็นหลัก เช่น การรับฝากเงิน ถอนเงิน เปิดบัญชี เงินฝาก รับชำระหนี้ เงินกู้ รับชำระค่าสินค้าและบริการเป็นต้น มีจุดแรกรับเพื่อคัดกรองลูกค้าในการให้คำแนะนำหรือปรึกษาก่อนเข้ารับบริการ มีระบบคิวเพื่อจัดลำดับบริการก่อนหลังอย่างเป็นธรรม มีการประเมินความพึงพอใจหลังการให้บริการเพื่อให้ลูกค้าประเมินและนำมาปรับปรุงพัฒนาให้ตรงต่อความต้องการของผู้รับบริการ งานบริการด้านสินเชื่อ เช่น การรับลูกค้าขึ้นทะเบียน การจัดทำสัญญาเงินกู้ และให้คำปรึกษาหนี้นอกระบบ รวมไปถึงอบรมให้ความรู้ทางด้านการเงิน และด้านการเกษตรให้กับลูกค้า งานประชุมชี้แจงการให้ความช่วยเหลือตามนโยบายของรัฐ การติดตามและสนับสนุนความก้าวหน้าของลูกค้า คุณมนูนธนวังเกษตรกรนิวเจนฮักบ้านเกิดที่มีการเติบโต และมีการผลิตภัณฑ์ต่อยอดผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากโกโก้ ให้มีความหลากหลาย และสามารถเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน ให้เขตพื้นที่อำเภอปัว และอำเภอใกล้เคียงให้มีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น และรวมทั้งการสื่อสารงานธนาคารเป็นต้น การบูรณาการทำงานระหว่างหน่วยงาน ธนาคารได้มีการบูรณาการเชื่อมโยงระหว่างหน่วยงานอื่น เพื่อนำมาใช้ในการปฏิบัติงานได้แก่ 1. ข้อมูลจากกรมการปกครอง 2. ข้อมูลจากกรมบังคับคดี 3. ข้อมูลจากบริษัทเครดิตแห่งชาติจำกัด 4. ข้อมูลจากกรมธนารักษ์ มีการนำระบบเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาพัฒนาเพื่อเพิ่มช่องทางการให้บริการแบบออนไลน์ 1. BAAC Mobile เป็นบริการทางการเงินที่ช่วยทำให้ธุรกรรมทางการเงินเป็นเรื่องง่าย ปลอดภัย สะดวก รวดเร็ว ตลอด 24 ชั่วโมง 2. ระบบการจองคิวออนไลน์ จองคิวผ่านเว็บไซต์ธนาคาร 3. บริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ ผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่ SMS Alert 4. ระบบการแจ้งเตือนเงินเข้าเงินออกผ่าน LINE BAAC Family 5. มีระบบการรับฟังเสียงของลูกค้าผ่าน www.baac.or.th 6. มีช่องทางการติดต่อผ่าน Facebook ธกส สาขาปัว จังหวัดน่าน ธกส สาขาปัว ยังมุ่งมั่นเป็นองค์กรที่รับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยมีกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เช่น โครงการโรงเรียนธนาคาร การมอบน้ำดื่ม การมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ของส่วนงานราชการ โครงการคิดดีทำดีเป็นต้น นวัตกรรมหรือวิธีการให้บริการใหม่ของธกส สาขาปัว คือการให้บริการถอนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ธกส สาขาปัว จึงมีแนวคิดการให้บริการแบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 ลูกค้าทั่วไปให้บริการตามปกติ กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มผู้สูงอายุ พนักงานธกส สาขาปัว ทุกคนให้บริการด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มใจ เพื่อสร้างความพึงพอใจและความประทับใจต่อผู้ใช้บริการ ธกส สาขาปัว มีความพร้อม และมีความมุ่งมั่น ในการพัฒนาศูนย์ราชการสะดวกสู่ความเป็นเลิศ Government Easy Contact Center GECC.